ไหนยกไม้ขึ้นมือยกไม้ขึ้นด้วยเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าชามาทำอะไรกันเนี่ย มาสัมภาษณ์เหรอคะ
กลับบ้านมาหาป้าป้าค่ะ
เหรอคะ อ้าวแล้วถือไมโครโฟนทำไมอ่ะ
บ้าบ้าอยู่ที่ไหนล่ะคะ
อยู่บ้านน้องนิชาค่ะ
อยู่บ้านน้องชา แดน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  วันนี้ป้าป้ามาแล้วเรียกเจ็บ
อะไรนะ
ป้าป้ามาแล้วเจี๊ยบได้ยัง
ป้าปามันร้องเจ๊กเจ๊กป้าจะร้องเจ๊กเจ๊กทำไมอ่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบบาเซียของบิน จีนไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบบาเซียของบิน จีนไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกระโดดไปมา ป้าป้าไหนอ่ะ ขอดูหน่อย
เห็นไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นสิชาไม่อยู่ไง ได้เอ๋ รับอยู่ดิ รับได้ยัง โอเคหันละ หันมา ไม่ใช่หันมือมา โอ้ย
ไปไหนนะคะ
ค่ะ
บ้านอยู่ที่ไหนนะ
บ้านอยู่บ้านน้องนิชาค่ะ
อยู่บ้านหม่าม้ากับป๊าป๊ากับน้องสาวนะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วก็ใส่รองเท้าอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วก็ไปท็อกซี่กับหม่าม้าเหรอ
อ่าค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ป๊าป๊าไปสอนท็อกซี่เหรอ
<laughs> ไปส่งแท็กซี่ไปส่งมาม่าเหรอ
มาม่าก็ไปกับน้องชายกับป๊าป๊า
เหรอคะอ๋อไปด้วยกันเหรอคะ
ไปดูจังนะ
ค่ะ
บึ้งบึ้ง
บึ้นบึ้นเลยอ่า
บึ้งบึ้ งอ่ะ นี่แล้วก็เอามาใส่แท็กซี่จะ
อ่ะน้องใส่แท็กซี่ด้วยเหรอคะใส่ตรงไหนคะ
ส่วนตอนนี้อ่ะ
ตรงนี้เหรอข้างหน้าหรือข้างหลัง
ใกล้ ใกล้ใกล้ทางฝั่งข้างหน้า ทางขวา
ข้างหน้าทางขวาเหรอคะ
แล้วก็ไปทางซ้าย
ขวาก็คนขับมา เออทางซ้ายด้วยเหรอคะ
บึ้ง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 อ่ะ บ้าบ้าอยู่กับมาม่ากับบ้านน้องชายนะ
ค่ะ
ขอ มามามา หน่อยนั่นนะ
ค่ะ
ป้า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 จะเจ็บให้
ทำอะไรนะ
จะเจ็บให้ป้าป้าให้
เทียบอะไร
จะเจ็บให้ป้าป้าอย่าก่อนนะฮะน้องดิค่ะ เจ็บ
มือทำอะไร จิ้ม
ให้น้องให้น้องชายก่อน น้องชาย บอก อืม ฉันจะจะแค่ให้